โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกรหัส Steam นะครับผมก็เป็น Steam ที่ ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ เล่นแต่ทีวาเตสนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูของกันนะครับ อันนี้ฮะใครอยากได้ก็เอาไปเลยนะครับผมแจกนะครับผม ถ้า subscribe ครบสิบ subscribe นะครับผมจะจะผมจะมาแจกอีกนะครับผม โอเค รอมันหน่อยฮะ ของผมก็ไม่ดีไม่ได้ดีอะไรมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอตัดก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผม ตัดเลย โอเคนะครับ มากลับกันมาอยู่มาอยู่กันในหน้า หน้าทีฟอเตสนะครับผม นี่ฮะ ของนะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่อะไรนะครับ แต่เราจะมาดูในกระเป๋ากันนะครับ นี่นะฮะผมของทั้งหมดนะครับ ที่ผมมีนะฮะ นี่นะครับ ตะกงตะเกาแต่งตรงแต่งอะไรได้หมดเลยนะยังมีผีด้วยนะครับผม นะฮะ แต่งไปเลยครับ มีหมดฮะ ใส่ลูกกระตงลูกกระตาใส่ไปนะฮะ นะครับผม โอเคก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะฮะ เอ้ยยังสิ เรายังไม่แจกเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นะ อันนี้ก็อย่าไปสนมันนะครับ ผมก็จดไปงั้นแหละฮะ นะครับ ไอ ดี นะฮะ ไอ ดี นะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะฮะ โอเค นี่คือบนนะบนบน นะฮะ อันนี้พาร์ทพาร์ทเขียนไงวะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะพาร์ทอะ ช่างมันนะครับ พาร์ทพาร์ทอันนี้นะครับผม นี่นะฮะใครอยากได้ก็เอาไปเลยนะครับผม ก็ได้จริงๆนะครับ นะเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดู รอมาหน่อยฮะ มาวะ โอเค นี่นะครับ คัดลอกไปเลยครับ คัดลอกไปเลยฮะ วางครับ คัดลอกเลยฮะ นี่ครับ ถ้าได้จริงๆนะ นี่ครับ นะครับผม อาจจะกินไม่ต้องผสมมันนะ นี่ครับ นี่นะฮะวัสดุครับ นี่ฮะ เกมก็มีแค่นี้นะครับ โอเคนะฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอไปแล้วนะ ขอบคุณครับ ซับสไครบ์ด้วยนะฮะ